สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เรามาดู iPhone สอง รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะมาเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของราคา แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับการลดราคาในเดือนสิงหาคมกันนะครับ ซึ่ง iPhone ทั้ง สอง รุ่นที่ผมจะนำมาให้กับทุกท่านได้ดูกันวันนี้นะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นในส่วนของ iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ iPhone เท็น เอส นะครับ หรือว่า iPhone สิบ เอส นั่นเอง เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูราคาทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ iPhone 11 Pro นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็มีการลดราคาลงมาให้เยอะเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับทางด้าน iPhone เท็น เอส นะครับสำหรับโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้น แล้วก็การซื้อเครื่องเปล่านะครับ ราคาก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ มาดูข้อมูลการเปรียบเทียบสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้กันสักนิดนึงนะครับ เผื่อว่าคนที่อยากจะซื้อแล้วอยากจะทราบนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง มาดูข้อมูลการเปรียบเทียบแบบสั้นๆกันนะครับสำหรับ iPhone เท็น เอส แล้วก็ iPhone 11 Pro นะครับ เรียกได้ว่าถ้ามองจากด้านหน้าก็คือแทบจะเหมือนกันนะครับ มีขนาดหน้าจอที่เท่ากันก็คือ ห้าจุดแปด นิ้ว จะต่างกันที่ด้านหลังนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro จะให้กล้องมาถึง สาม ตัวนะครับ ในขณะที่ iPhone เท็น เอส จะให้กล้องมาเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น สำหรับชนิดของหน้าจอของทั้ง สอง รุ่นนะครับ iPhone เท็น เอส เป็นหน้าจอแบบ Super Retina เอช ดี นะครับ ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro ก็จะเป็นแบบ Super Retina แต่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ก็จะต่างกันประมาณนี้ แต่จริงๆ เมื่อเราดูของจริงก็ใกล้เคียงกันนะครับ หน้าจอสวยอยู่แล้วสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ส่วนดีไซน์นะครับ iPhone เท็น เอส เป็นดีไซน์แบบกระจกแล้วก็ Stainless Steel นะครับ iPhone 11 Pro จะเป็นดีไซน์แบบกระจกผิวด้านนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Stainless Steel เข้ามาด้วยนะครับ นี่เป็นดีไซน์ซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับสำหรับกล้องหลังอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ iPhone เท็น เอส เป็นกล้องคู่แบบแนวตั้งนะครับ ความละเอียดให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วน iPhone 11 Pro ให้กล้องมาถึง สาม ตัวนะครับ มีทั้งเลนส์ Ultra Wide มีเลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto มาให้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ในขณะที่กล้องหน้านะครับ iPhone เท็น เอส ความละเอียดให้มา เจ็ด ล้านพิกเซล เป็นกล้องแบบ True Depth นะครับ บันทึกวิดีโอความคมชัดได้สูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นี่เป็น การบันทึกวิดีโอของกล้องหน้า ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro นะครับ เป็นกล้องแบบ True Depth เหมือนกัน แต่ว่าความละเอียดให้มาถึง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอของกล้องหน้า สามารถบันทึกได้ที่ระดับความคมชัดสูงสุดถึง สี่ เค นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นี่ก็เป็นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งสำหรับกล้องหน้านะครับ ไปดูกันต่อที่ในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ iPhone XS มาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบสอง Bionic นะครับ ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro จะเป็นชิปตัวล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ก็จะต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ iPhone XS ใช้งานได้นานกว่าทางด้าน iPhone เท็น อยู่ประมาณ สามสิบ นาที ส่วน iPhone 11 Pro นะครับ เขาบอกว่าใช้งานได้นานกว่าทางด้าน iPhone XS สูงสุดถึง สี่ ชั่วโมง ดูจากตรงนี้แบตของ iPhone 11 Pro อึดกว่าทางด้าน iPhone XS อยู่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการทนน้ำนะครับ iPhone XS ทนน้ำถึงระดับความลึก สอง เมตร ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro ทนน้ำระดับความลึกถึง สี่ เมตรนะครับ ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีทั้ง สอง รุ่น นี่ก็เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบโดยรวมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูมาถึงตรงนี้ก็สรุปได้เลยว่า iPhone 11 Pro ก็ดีกว่าทางด้าน iPhone XS อยู่ในหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเทียบในเรื่องของความคุ้มค่ากับราคานะครับ ว่าทั้ง สอง รุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็ต้องไปวัดกันในเรื่องของราคานะครับ เมื่อเทียบออกมาแล้วก็จะทราบนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้รุ่นไหนคุ้มที่สุด เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ใส่ได้ทุกซิม จากราคาปกติ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ Lazada ลดเหลือ สามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือกกันครบทุกสี ในส่วนของความจุมี สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกสำหรับการชำระเงินนอกจากผ่อนชำระนะครับ เราสามารถเก็บเงินปลายทาง หรือว่าจะโอนก็ได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันของศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน iPhone XS ของ Lazada ตอนนี้สินค้าจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยที่เว็บไซต์ Shopee หรือว่าแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro นะครับ มีขาย สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องใหม่แท้นะครับ ประกันศูนย์ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาให้เยอะมากนะครับ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ว่าสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกตอนนี้จะเหลือเฉพาะสีทองนะครับ ซึ่งในส่วนของการชำระเงินก็จ่ายได้แบบปกติก็คือการโอนนะครับ หรือว่าจะเก็บเงินปลายทาง จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro ความจุ หกสิบสี่ กิก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ดูกันต่อเลยที่ iPhone XS นะครับ เครื่องใหม่แท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ ยังไม่ Activate ก็คือยังไม่ได้แกะซีลออกนะครับ จากราคาปกติ สามามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับร้านนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ iPhone ทั้ง สอง รุ่น ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันเลยที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็มีการลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ iPhone 11 Pro รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ มีให้เลือกกันครบทุกสีสำหรับราคาเครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือจะเป็นในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ มีมาให้ดูกันอยู่หลายโปรเลยนะครับ ไปดูกันที่แบบแรกเป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าโปรนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นค่ายที่ขาย iPhone 11 Pro ถูกที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ถัดมานะครับเป็นโปร เอ ไอ เอส Best Buy นะครับ ติดสัญญา สิบสอง เดือน สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เอ ไอ เอส Best Buy แบบไม่ติดสัญญา ก็คือซื้อเครื่องเปล่านั่นเองนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็สำหรับลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เอ ไอ เอส Shop หรือว่า Television Shop ทุกสาขานะครับ ส่วน iPhone XS นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก ตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีดำหรือว่าสี Space Gray เท่านั้นนะครับ สำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตมีให้เลือก สอง โปรนะครับ แบบแรกเป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะครับ เป็นโปร เอ ไอ เอส Best Buy แบบติดสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ซึ่งไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปสามารถซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop หรือว่า Television Shop เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันต่อที่ค่ายที่ สอง เลยนะครับ เป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 Pro นะครับ มีขาย สาม ความจุ ราคาเครื่องเปล่า ขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้นะครับ เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 11 Pro ได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสองร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นาที ถัดมานะครับเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ในส่วนของค่าโทรก็ให้มา หกร้อยห้าสิบ นาที ส่วนโปรสุดท้ายนะครับรายเดือนถูกที่สุดเลยก็คือเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ซื้อ iPhone 11 Pro ได้ที่ราคา สองหมื่น หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทสำหรับสัญญาก็ต้องใช้จนครบ สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มา สามสิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดนะครับดูกันต่อเลยที่ iPhone XS นะครับมีขาย สาม ความจุราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้นะครับไปเริ่มดูกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ให้มาโทรทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ นาที ตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้พิเศษเลยนะครับใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรให้มา สี่ร้อย นาที แล้วก็สุดท้ายรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มา สามสิบ กิกนะครับส่วนค่าโทร สองร้อยห้าสิบ นาที ท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อทั้ง iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone XS นะครับจากทางด้านค่าย True Move H สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายนะครับเป็นของค่าย ดี แท็ก iPhone 11 Pro รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน นะครับอินเทอร์เน็ตได้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับตรงกลางเป็นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับอินเทอร์เน็ตได้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาทเท่านั้น ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นทางด้าน iPhone XS สำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถ้าย้ายค่ายมาได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก สาม แบบนะครับด้านบนเป็นสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่เริ่มกันที่โปรแรกรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับถัดมาเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย จ่ายล่วงหน้า สองพัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่วนด้านล่างเป็นสำหรับลูกค้า ดี แท็ก ที่ใช้แบบรายเดือนมาแล้ว สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ รับสิทธิพิเศษโดยจ่ายล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาททุกโปรนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 Pro นะครับ หรือว่าจะเป็น iPhone XS ของค่าย ดี แท็ก สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบแล้วก็สรุปราคาของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone XS iPhone ที่เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันทุกด้านนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ